ครับ ก็กล่าวสวัสดีครับ บ่อสร้างครับ กาดนัดบ่อสร้างครับผม กาดนัดบ่อสร้างนะครับ ย้ายมาจากต้นเปานะครับผม ย้ายมาจากกาดต้นเปา ซึ่งมาขายอยู่สี่แยกนะครับ สี่แยกบ่อสร้างครับผม ครับ อันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ เย็นวันอาทิตย์ก็จะมาขายที่นี่นะครับผม น้ำมะพร้าวอ่อนนะครับ โอ้โห น่ากินนะครับ น้ำมะพร้าวปั่นนะครับผม สุดยอด สุดยอด สุดยอดนะครับ กาดนัดนะครับ เป็นกาดนัด กาดนัดบ่อสร้างครับผม นัดบ่อสร้าง นี่ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ พวกยำนะครับ ยำนะครับ ไส้กรอกอีสานครับ ไส้กรอกอีสานก็มีครับ เจ้าเดิม เจ้าเดิม 10 บาท 10 บาทครับ ไม้ 10 บาทนะครับผม เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับเนาะ ครับ ช่องเที่ยวทั่วไทยนะครับผม ยูทูบ เพจเฟซบุ๊กนะครับ ติ๊กต็อก ครับผม <laughs> เจ้าเดิม เจ้าเดิม <laughs> โอ้ น่ากินมากครับผม สวัสดีครับผม ช่องเที่ยวทั่วไทยนะครับ เข้าไปดูช่องนี้นะครับผม เที่ยวทั่วไทย ยูทูบนะครับ แล้วก็เพจเฟซบุ๊กครับผม โอ้ น่ากินมาก น่ากิน น่ากินขนาดเลย โอ้โห ลูกมาใหม่ๆ เอา สวัสดีครับ เพื่อนกันเลย เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผม โอ้ น่ากินมากเลยครับ ทอดมัน ทอดมัน เจ้าเก่านะครับ เที่ยวทั่วไทย ยูทูบนะครับ เพจเฟซบุ๊กด้วยนะครับ โอ้โห น่ากิน ดูการทอดนี่น่ากินขนาดเลย ดู เจ้าเดิมนะครับ ไปหลายกาดนะครับเนาะ
เจ้า
โอ้โห
แพงไปหมด
โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด
เจ้าเดียวเจ้าแรก
เจอกันทุกกาดครับ ช่องนี้จะเจอ <laughs> เจ้าเดิม เจ้าเดิม โอ้โห น่ากินครับ คุณยาย อะไรเลย โอ้ย คุณป้าจะหมดแล้วเนี่ย โอ้ย หมดแล้วอ่ะเนาะ โอ้ เจอกันในช่องยูทูบนะครับผม ยูทูบ เพจเฟซบุ๊ก ติ๊กต็อกด้วยครับ ครับผม เข้าไปในติ๊กต็อก เพจเฟซบุ๊ก แล้วก็ยูทูบนะครับ เที่ยวทั่วไทยครับผม เพจเฟซบุ๊ก สามเพจของช่องยูทูบครับผม ครับ โอ้โห สุดยอด โอ้โห ของกินเยอะแยะมากมายครับผม สุดยอดนะครับ เที่ยวทั่วไทยครับผม เพจเฟซบุ๊กครับ ติ๊กต็อกครับ โอ้ ขายดิบขายดี ครับ อันนี้ก็เจ้าเดิม เจ้าเดิม ตำส้มเจ้าเดิมเนอะ โอ้ เจ้าที่อยู่ไปกาดศรีรุนอยู่ก้านี่ นั่นก็ นั่นว่าแล้ว หันอยู่กาดศรีรุนนะ <laughs> ลงเหมือนเดิม หลายรอบแล้วเนี่ย ยูทูบเนี่ย เจ้าเนี่ย <laughs> เพจเฟซบุ๊กกันเนอะ ครับ เข้าไปกดไลค์กันด้วยครับ ก็ครับ คนก็มาเรื่อยๆ นะครับ กาดบ่อสร้างนะครับผม บ่อสร้างนะครับ สันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ก็ย้ายมาจากต้นเปาครับผม ย้ายมาจากต้นเปาครับ สุดยอดเลยครับ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆ ครับผม บรรยากาศก็กำลังดีนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีพวกน้ำพวกขายนะครับผม ครับ ลูกชิ้นปิ้ง ครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ โอ้ ยำ กันเอง กันเองครับ ราคากันเอง ครับ เที่ยวทั่วไทยนะครับ ยูทูบนะครับ ยูทูบ เพจเฟซบุ๊ก โอ้ ข้าวเหนียวมะม่วง เจ้าเดิมเจ้าเก่าเนาะ นะครับ ก็ไปผ่อในช่องเนอะ กดไลค์กันเนอะ ยูทูบ เพจเฟซบุ๊ก แล้วก็ติ๊กต็อก อันนี้นะครับ <laughs> นี่ก็เสี่ยงโชคครับ วันพูกออกแล้วเนี่ย โอ้ย ครับผม <coughs> พรุ่งนี้รวย พรุ่งนี้รวย <laughs> ครับ <coughs> สำหรับเนาะ ที่มา อุ้ย น่ากิน น่ากินครับ ปิ้งครับ ปะกันแล้วน้ำอ้อยครับผม เจ้าเดิมเจ้าเก่า <laughs> เอ้ย ลงไปหลายรอบแล้วแหละเจ้าเนี่ย ยูทูบ เพจเฟซบุ๊ก แล้วก็เดี๋ยวไปลงติ๊กต็อกนะครับผม เจ้าเดิม เจ้าเดิม ครับ โอ้ 15 บาท กันเอง กันเอง เที่ยวทั่วไทยนะครับ เพจเฟซบุ๊ก แล้วก็ติ๊กต็อก <laughs> เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันเที่ยวทั่วไทย ตอนนี้กะเพรานะครับ วัลลภนะครับ โอ้โห สบายสบาย ครับ โอ้ กันเอง กันเองครับ ราคาถูกมากเลยครับผม ช่องเที่ยวทั่วไทยครับ เจ้าเดิมอีกแล้ว ปะกันอีกแล้วครับ <laughs> ครับ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันนะครับ ก็เป็นนะครับ กาแฟก็มีนะครับผม โอ้โห เยอะแยะมากมาย ส้มตำนะครับ ส้มตำโคราชเจ้าเก่า เจ้าเก่านะครับ โอ้โห ลูกค้าเยอะมาก เข้าคิวครับผม อร่อย อร่อยเหมือนเดิม แซ่บแซ่บ ส้มตำโคราชนะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นนะครับ โอ้ย ไข่ปิ้งนะครับผม ไข่ข้าว เขาฮ้องไข่ข้าวเนาะ อ๋อ ครับ ช่องเที่ยวทั่วไทยนะครับ ยูทูบครับ ยูทูบเที่ยวทั่วไทยเนาะ ไปกดไลค์กดแชร์เพจกันนะครับ ติ๊กต็อกก็มีครับผม โอ้ อันนี้น่ากินขนาดเลยครับผม ปลาหมึก ปู กุ้ง ปลาก็มีนะครับผม <laughs> 25 บาท โอ้ย ถูกมากเลย กันเองครับ มาได้เลยครับ กาดนัดบ่อสร้างครับผม โอ้ เยอะแยะ โอ้ อันนี้ก็ขนมครกนะครับ กันเอง ราคากันเองนะครับ 40 บาทครับผม ครับ เที่ยวทั่วไทยนะครับ ยูทูบ ครับ ครับ เพจเฟซบุ๊กครับผม โอ้ อันนี้ก็มีขนมอะไรก็ถังแตกเนาะ เจ้าเดิม <laughs> ครับผม ครับผม โอ้ ขายดิบขายดีครับผมครับ โครงไก่ครับ เจ้าเดิม โอ้ มีเยอะแยะน่ากินนะครับผม กาดบ่อสร้างนะครับผม กาดบ่อสร้าง สันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ครับผม ปลาแดดเดียวก็มี มีสะปะ มีหลายอย่างครับผม โอ้ สุดยอดนะครับผม มาแอ่วมาตอนค่ำนะครับ ประมาณทุ่มนะครับ ใช้เวลาแบบสบายๆ เลยครับ นี่ก็เป็นประเภทขนมนะครับเนาะ ครับ โอ้ น่ากินขนาดเลย ราคากันเองนะครับ เจ้าเดิม เจ้าเดิม เจ้าเก่า ครับผม ครับ อันนี้เป็นน้ำเนาะ ประเภทน้ำ โอ้โห ลำทุกแก้วครับ ช่องเที่ยวทั่วไทยเข้าไปแอ่วไปกดกันแน่ โอ้ย อันนี้เจ้านี้เจ้าลงหลายรอบแล้วก็เลยนะ <laughs> ครับ เข้าไปดูเด้อ เข้าไปดูร้านเก่าๆ เด้อ ในยูทูบ ในเพจครับ เพจนี้นะครับ <laughs> ยูทูบ 2 สวัสดีครับ นี่เจ้าของครับ ครับ โอเคครับ ทางนี้ก็ โอ้โห เจ้าเดิม เจ้าเดิม เจ้าเก่า โอ้โห เกือบหมดแล้ว เกือบหมดแล้ว กาดนัดบ่อสร้างนะครับ บ่อสร้างนะครับ เจ้าเดิมนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นประเภทนึ่งนะครับ นึ่งกิน โอ้โห กับน้ำพริกลำเนอะ สุดยอดนะครับ เที่ยวทั่วไทยนะครับ <laughs> ครับ ประเภทพระเครื่องนะครับเนาะ โอ้โห ใผบูชา ชอบมาเช่ามาหยังก็มาดูนะครับเด้อ บ่อสร้างนะครับ กาดบ่อสร้างเฮา อันนี้ก็ประเภทน้ำนะครับ น้ำลำไยสด โอ้ สุดยอดเลย น้ำลำไยสดบ้านเฮาครับ โอ้ นี่แหนมคลุกอะไรอย่างก็มีนะครับเนาะ น้ำ โอ้ อันนี้น้ำพริกนะครับ เป็นประเภทน้ำพริกเนาะ โอ้ น่ากินนะ ผักเยอะแยะมากมายเลย กับข้าวเฮามื้อแลงนะครับเนาะ สุดยอด สุดยอด ครับ เที่ยวทั่วไทยนะครับ ครับ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด ครับ ครับผม โอ้ เกือบหมดละ <laughs> อันนี้พิซซ่านะครับ มินิพิซซ่าจิ๋วนะครับ โอ้โห น่ากินง่ายๆ ครับ ราคากันเองครับผม ตลาดนัดบ่อสร้างนะครับผม เกี๊ยวเด้งนะครับ ตัวโตจัมโบ้ 10 บาทครับ 10 บาทครับ กันเองครับ กาดบ่อสร้างของเฮานะครับ เข้ามาแอ่วเลย มาแอ่วมาซื้อมาอุดหนุนกันนะครับ โอ้ ประเภทมีหลายประเภท ครับ หน่ออะหยังก็มีครับ <laughs> เยอะแยะมากมายเลยครับผม โอ้ หมูนะครับ เป็นไส้ เป็นเล็บมือนางก็มีครับ ประเภทยำนะครับผม โอ้ น่ากิน น่ากินครับผม พวกผักอย่างเฮาก็มีครับ เครื่องปรุงครับ มะนาว มะเขือส้ม อะไรก็มีครับ เยอะแยะนะครับผม กาดบ่อสร้าง ไส้กรอกนะครับ ไส้กรอกเข้า ไส้กรอกอีสานนะครับเนาะ อ๋อ โอ้ อันนี้เป็นเบอร์เกอร์นะครับ เบอร์เกอร์ โอ้ น่ากินนะ ไส้เหมาะ <laughs> ครับ โอ้ อร่อย อร่อยครับ เหมาะๆ ลำๆ มาครับ กาดบ่อสร้างนะครับ เป็นพวกย่างนะครับผม ลูกชิ้นไส้กรอกย่างเนาะ มาอุดหนุนกันนะครับ กาดต้นเปานะครับ กาดต้นเปาย้ายมาอยู่บ่อสร้างครับผม กาดบ่อสร้าง สี่แยกบ่อสร้างนะครับ ข้างธนาคารกรุงไทยนะครับผม เยอะแยะมากมาย ขนมนะครับผม วาฟเฟิลก็มีนะครับ วาฟเฟิลก็มีนะครับ กระเทียมนะครับ โอ้ แตงโมลูกใหญ่ๆ เป็นบ่าเต้า บ่าเต้าเนาะ เต้าบ้านเฮาครับผม อันนี้ก็เสี้ยงละ ผัดไทย โอ้ ขายดิบขายดี <laughs> ก็จะปิ๊กแล้ว <laughs> เจ้าเดิมเจ้าเก่า ลำๆ ผักก็มีนะครับ ราคากันเองนะ โอ้ 5 บาท 10 บาทดู บ้านเฮา บ้านเฮา ถูกๆ กันเอง กันเองเนอะ <laughs> เนี่ยครับ ผัก กาดบ่อสร้างนะครับ บ่อสร้างของเรามาอุดหนุนกันนะครับเนาะ นี่จะมีประเภททอดนะครับผม มันมุมนี้เป็นมุมผักนะครับเนาะ ราคากันเองเลย ราคาถูกๆ นะครับผม มาอุดหนุนกันเนาะ กาดนัดบ่อสร้างครับ สี่แยกบ่อสร้างนะครับผม อันนี้ไก่ทอดนะครับผม มีไก่ทอด มีข้าวนึ่งเนาะ โอ้ สุดยอด สุดยอด ตรงนี้นะครับ กาดนัดนะครับ บ่อสร้างนะครับ มาอุดหนุนกันเด้อ โอ้ เยอะแยะมากมายครับ เสื้อผงเสื้อผ้าก็มีครับผม ราคากันเองกันเองเลยครับ เอา นี่ก็จะเป็น โอ้ ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋น 20 บาทนะครับผม ราคากันเอง บ้านเฮา บ้านเฮา <laughs> บ่อสร้างนะครับ กาดนัดบ่อสร้าง ย้ายมาจากต้นเปานะครับผม ราคากันเอง โอ้ สุดยอด อันนี้ประเภททอดนะครับผม โอ้ เยอะแยะ ทอด สะป๊ะทอด เยอะแยะมากมายครับ มาอุดหนุนกันเด้อ <laughs> ยูทูบนะครับ เพจเฟซบุ๊ก ติ๊กต็อก มีหมดนะครับผม เนาะ เดี๋ยวจะไปลงนะครับ ไปผ่อตัวเก่าเนอะ ไปกดไลค์ <laughs> เอาลูกค้ามานักๆ เนาะ <laughs> เอาลูกค้ามาอุดหนุนกันนักๆ อ่ะ ถ่ายทำเข้าไป <laughs> ยูทูบนะครับ <laughs> โอ้ ดูปลาหมึก โอ้โห สุดยอดเลยเนี่ย ของย่างนะ กิน อยากเข้าแล้วเนี่ย โอ้ ดู <laughs> ยูทูบ แล้วก็เพจเฟซบุ๊ก แล้วก็ติ๊กต็อกนะครับ ลงเยอะแยะมากมายครับ สินค้าครับผม กาดนัดนะครับ สี่แยกบ่อสร้างเฮานะครับผม เยอะแยะมากมาย สินค้าครับ อันนี้ก็เป็นโดนัทนะครับ ราคาบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮาชิ้นละ โอ้ย ชิ้นละ 5 บาท ถูกมากครับ เจ้าเดิมเจ้าเก่าครับ ลูกค้าเยอะแยะมากมาย ขายดีขายดี นี่ก็ปาท่องโก๋สเปนนะครับ <laughs> โอ้ ของเฮา ของเฮาเด้อ อร่อย อร่อยเด้อ มาอุดหนุนกันเด้อ บ่อสร้าง บ่อสร้าง สี่แยก กาดบ่อสร้างครับ แม่ศรีอรุณ เออ เจ้าเดิม เจ้าเดิมเนี่ย มากันหมดแล้ว โอ้ เข้าไปเลยในเพจนะครับ เพจ แล้วก็ยูทูบเลยเนาะ ครับ ครับ และ โอ้ ครับ <laughs> โอ้ เยี่ยม เยี่ยมแล้วครับ เยี่ยมเนาะ หา เอาช่องหนึ่ง ท่องเที่ยว เออ ครับ <laughs> โอ้ ผ่านนะ ผ่าน ผ่าน ยังไม่ถึงหมื่นก็ผ่านแล้ว ก็หลักพัน 5,000 5,000 อ๋อ ครับ เดียว เดียวครับ วนมาเจอเส้นทางนะครับ เส้นทางเดินนะครับ เป็นเส้นทางเข้านะครับผม ของกาดบ่อสร้างนะครับผม สี่แยกบ่อสร้างเนาะ โอ้ อันนี้ก็มีนะครับ บะหมี่อย่างนี้นะครับเนาะ น่ากิน น่ากิน โอ้ สุดยอด สุดยอดนะครับ กาดนัดบ่อสร้างเฮานะครับ อันนี้เป็นแอปป๋านะครับเนาะ ป๋าทรงเครื่องเนี่ยเนาะ มาอุดหนุนกันเนอะ <laughs> สี่แยกบ่อสร้างเฮาครับ อันนี้ก็มาจากกาดนัดบ่อสร้างต้นเปานะครับผม ประเภทนะครับ ถุงเท้าอย่างนี้นะครับ มาอุดหนุนกัน สี่แยก กาดนัดสี่แยกบ่อสร้างนะครับเนาะ <laughs> ครับ ครับ โดนัทครับ ไส้อั่วนะครับ กาดนัดบ่อสร้างเนาะ สี่แยกบ่อสร้างนะครับ เข้าไปดูในช่องเด้อ มาอุดหนุนกัน สี่แยกบ่อสร้าง ครับผม มาจากต้นเปานะครับ อันนี้ก็ประเภทแมงครับเนาะ โอ้ น่ากิน น่ากิน แมง อันนี้ของเซาะกินยากเนอะ เข้าใจมาอุดหนุนกัน <laughs> ครับผม ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงเนอะ ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ เจ้าเดิมเจ้าเก่า ครับ ตรงนี้อยู่หน้านะครับ กสิกรนะครับ สี่แยกบ่อสร้าง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่นะครับผมครับ ซึ่งขายมานมนานแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัย โอ้ หลายปีครับ หลายปี เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ตรงนี้ครับ โอ้โห มีพวกเชื่อมนะครับ ประเภทเชื่อมนะครับ หลายอย่างครับผม มีหลายอย่างครับ แล้วก็กระเพาะปลาก็มีครับผม โอ้ หมดแล้ว โอ้ ขายดีมากเลย <laughs> ข้าวเหนียวมะม่วงครับ เจ้าเดิม ชื่อดัง ชื่อดังเจ้าเดิมเนาะ ขายมาหมดแล้วครับเนาะ <laughs> อันนี้เจ้าของนะครับ ขายดี ขายดี
มีนู่นมีนี่ครับ เจาะจงว่าจะซื้ออะไรไปเดินไปแล้ว
มันหลายอย่างเนาะ
หลายอย่างแล้วก็ อันนั้นของอะไรเยอะเลย